สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Full Moon Learning พบพี่แป้งเลยนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่หมั่นเพียรกระทำความดีก็แล้ว หรือพยายามที่จะผลักดันตัวเองให้ไปสู่จุดที่เรียกว่ามีการเติบโตพัฒนามากยิ่งขึ้น แล้วยังไงก็ดันไปขัดใจขัดขัดหูขัดตาใคร หรือไปทำให้ใครหมั่นไส้ จ้องที่จะคิดร้าย ขัดแข้งขัดขา ดึงคุณลงมา หรือมีอคติกับคุณ ดังที่เรียกว่าศัตรูหมู่มารหรือเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนั่นเองค่ะ แล้วเราอ่ะจะมีวิธีการจัดการอย่างไรให้พวกเขาล่าถอยไปเอง หรือทำให้พวกเขานั้นรู้สึกได้ถึงความพ่ายแพ้ของเขานั่นเองนะคะ เราไปแบ่งปันกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่แป้งอยากจะบอกว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะคะ หากเราพอจะรู้สึกได้ว่าบุคคลคนนี้เขามีเจตนาคิดร้ายอะไรแอบแฝงใส่เราอะ เราอะก็ขอให้เราพอจะจับสัญญาณได้ว่าเขาอะอาจจะเคยเป็นเจ้าหนี้เวรเรามาก่อนก็เป็นได้ คือเหมือนกับว่าทำไมอะเราพยายามเพียรทำความดีกับเขาก็แล้ว ให้ความปรารถนาดีกับเขาก็แล้ว พูดจาดีกับเขาอยู่เสมอ แต่แล้วเขาก็ไม่เคยมองเราในแง่ดีเลย กลับทำร้ายทำลายเรา หรือมองเราเป็นอากาศธาตุไป คือสิ่งเหล่านี้ คือถ้าเกิดคนเราอ่ะมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันมาค่ะ ย่อมจะเกิดความรู้สึกดีหรือซาบซึ้งเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แต่เหตุไฉนอ่ะเราก็พยายามหมั่นทำความดีกับคนนี้ก็แล้ว แต่เขาก็ยังเหมือนกับมีปฏิกิริยาในทางลบกับเราอยู่อะค่ะ ก็ขอให้รู้ว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นสัญญาณเจ้ากรรมนายเวรที่เราจะต้องมาชดใช้ให้กับเขาคืนนะคะ แล้วหากเราอ่ะเจอการกระทำหรือการแสดงออกของเขาไปในทางที่ลบๆใส่เราอ่ะ ก็อย่าได้ไปถือโทษโกรธเขาเลยค่ะ ก็ให้ถือซะว่าเราอ่ะได้ชดใช้หนี้เวรให้กับเขาไปนะคะ แล้วก็ให้ความเมตตาให้ความเห็นเห็นอกเห็นใจเขาค่ะ ว่าการที่เขามาแสดงออกซึ่งคำพูดร้ายๆหรือการกระทำลบๆเหล่านี้ใส่เราอ่ะ มัน มันไม่มีเรื่องบังเอิญอะค่ะ ที่ทำไมเขาจะต้องมาใส่เราอะ แต่ทำไมเขาไม่ไปทำกับคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ เอ่อ รับรู้ได้ ณ จุดนี้นะคะ แล้วก็ให้ความเห็น เห็นอกเห็นใจเขาค่ะ แล้วการที่เขาเป็นอย่างนั้นน่ะ ใช่ว่าเขาจะมีความสุขนะคะ คนที่เขาคิดร้ายใส่ผู้อื่น หรือไม่อยากให้ ไม่อยากเห็นใครได้ดีไปกว่าตน หรือแสดงถึงท่าทีอิจฉา เปรียบเทียบแข่งขันใส่เราอ่ะ อันนี้แหละ คือเขาต้องมีสภาวะภายในของเขาอะร้อนรุ่มเป็นโดยวิสัยอะค่ะ อืม ก็ขอให้เรามองเขาด้วยจิตที่เมตตาสงสารเขานะคะ ว่าเขาอะอาจจะมีความขาดอยู่ภายในของเขาอะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาอะเป็นบุคคลที่อาจจะมีปมที่อยู่ภายในของเขาอะที่เขาไม่สามารถที่จะสลัดณจุดนั้นได้ แล้วเขาก็ไม่รู้จะหาที่ระบายหรือจะไปใส่ใคร แล้วบังเอิญแจ็คพอตมาเจอเรา เขาก็ปุ้งให้เราเลยใช่ไหมคะ อืม อันเนี้ยก็คือขอให้เราแบบเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราพอจะเห็นสัญญาณแล้วอะว่าทำไมเขาถึงมาเป็นอย่างนี้กับเราอะก็ขอให้แสดงถึงความเมตตากับเขานะคะ แล้วก็เป็นไปได้ก็อาจจะมีการสวดมนต์อธิษฐานขอหรือแผ่ส่วนกุศลให้กับเขาไปนะคะ หากรู้ชื่อหรือแบบว่านึกถึงหน้าเขาก็ได้ค่ะ ว่าเออเหมือนกับว่าขอให้เขาได้ดีมีความสุขนะคะ แล้วเป็นไปได้ก็ต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เพราะว่าหากเรานะคะไม่เหมือนกับว่าหากเรานั้นมีจิตคิดร้ายไปกับเขาเหมือนกันก็คือด้วยการโต้ตอบกับเขาไปไปนะคะ คือเขาร้ายมาก็ร้ายกลับไม่โกงเงี้ย เวรกรรมที่มีต่อกันมันก็ไม่จบสิ้นใช่ไหมคะ ก็ขอให้แบบเราอะพยายามที่จะเหมือนกับเลี่ยงการใช้ความรุนแรงหรือการแสดงออกไปในทางลบใส่เขาหรือเหมือนกับว่าพยายามที่จะสงวนคำพูดให้ให้น้อยที่สุดใส่เขาในทางลบๆอะค่ะ เพราะว่ามันอย่างที่บอกถ้าเรายังมี พลังงานหรือสิ่งลบๆเฉกเช่นเดียวกับเขาอะค่ะ มันก็จะมีโอกาสที่จะเจอกับเขาอยู่ร่ำไปอย่างนั้นนะคะ อืม ถ้าเราไม่อยากจะเจอเขาก็ต้องหยุดที่เราค่ะ เบาที่สุดนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ คุณจะต้องเป็นผู้ที่รู้จักวางตัววางตนวางใจในทางที่เหมาะสมที่ควรที่ถูกต้องนะคะ โดยการที่ว่าทำตัวเองให้มีความน่าเชื่อถือ มีความน่าเคารพยำเกรง คือถ้าเกิดเรานั้นมี มีการนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวที่มากพอ หรือมีการวางตนในทางที่ถูกต้อง คนที่คิดร้ายคิดบ่อนทำลายเราก็มิอาจกล้าก้าวล้ำเข้ามาสู่เรา เพราะอะไร เพราะเรานั้นอาจจะดูแบบเหมือนกับว่า เคยได้ยินไหมคะ แบบคำว่าน้ำนิ่งไหลลึกใช่ไหม คือคนที่นิ่งอ่ะย่อมคนอื่นอ่ะเขาไม่อาจคาดเดาได้ค่ะ แล้วเราอ่ะหากเรานั้นยิ่งเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในที่ที่ของตนน่ะ ไม่เคยไปทำร้ายใครก่อนนะคะ แล้วศัตรูอ่ะเขาก็ยังคิดอยากจะปั่นป่วนเราใช่ไหม แล้วเราอ่ะมีความนิ่งที่มากพอ มีความสงบอยู่ภายในอะค่ะ คนเหล่านี้ก็จะมาปั่นป่วนเราไม่ได้ ช่วงแรกๆอะเขาอาจจะแบบคิดว่าอยากลองของลองดีกับเราใช่ไหม เขาจะมาแกล้งมาปั่นป่วนมาใส่เราให้หัวร้อน แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่นิ่งสงบมากพอ แล้วรู้ทันสิ่งเหล่านี้ควบคุมอารมณ์จิตใจของเราได้ค่ะ เราก็จะไม่โดนคนเหล่านี้นะคะ ปั่นหัวเรา แล้วคนมิหนำซ้ำนะคะ คนเหล่านี้กลับหัวร้อนซะเองอะค่ะ <laughs> คือเหมือนกับว่าเขาจะต้องรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ หรือแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องถอยกลับไปตั้งหลักหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ต้องรู้แล้วว่าคนคนคนเนี้ยจะมาแหย่มไม่ได้นะ จะมาเล่นๆไม่ได้นะ โอ้ยมีพลังอำนาจอะไรที่มันน่ายำเกรง โอ้ยคนเหล่านี้นะ คนอย่าง คนอย่างนี้นะ จะมาแหย่มไม่ได้ คือเราอ่ะจะต้องมีการวางตัววางตนที่ดีใช่ไหมคะ แล้วประกอบกับการที่จะเสริมสร้างบุญบารมีให้มีการที่แบบสูงมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยศัตรูหมู่มารนะคะ เขาก็จะรับรู้ถึงพลังอำนาจที่อยู่ภายในของเรานะคะ อำนาจก็คือพลังบุญที่แผ่แผ่ซ่านออกไปนะคะ รับรู้ได้ว่าคนคนนี้จะต้องมีฐานบุญใหญ่ที่มากพอ จะมาเล่นๆไม่ได้นะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะล่าถอยไปเองค่ะ อืม ก็ขอให้เรานะคะ เป็นผู้ที่ ทำ ทำตัวให้เหมาะให้ควรนะคะ แล้วเป็นไปได้นะคะ คือเราต้องมีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจต่อผู้คนทั่วรอบข้างทั่วไปเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นคุณงามความดีอย่างหนึ่งนะคะ หากเรานั้นมีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ มีความที่จะอยากจะช่วยโอบอุ้มผู้อื่นนะคะ พลังบุญ บุญเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นเกราะป้องกันคุ้มกันภัยให้เรานั้นแคล้วคลาดค่ะ อาจจะมาในรูปแบบคนรอบข้างนะคะ ที่จะคอยปกป้องเรา หรืออาจจะเป็นในรูปแบบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่จะคอยเกื้อหนุนช่วยเหลือหรือดูแลเรานะคะ นั่นเองนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือการหมั่นเพียรกระทำความดีอยู่เสมอค่ะ ถึงแม้ว่าคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้หมั่นที่หมั่นที่จะแบบดึงคุณฉุดรั้งคุณไม่ให้ก้าวเดินไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ ก็คุณนั้นจะต้องรู้เท่าทันมีสติ รู้ว่า เออเหมือนกับพวกเขาอะอยู่ฝ่ายมารใช่ไหมคะ เขาก็ไม่อยากจะให้ ไม่อยากจะเห็นคุณน่ะ ไปก้าวไกลไป ไปกับเขาอะ เขาก็จะคอยฉุดดึงคุณลงมาใช่ไหมคะ แล้วคุณจะต้องไม่เสียกำลังใจนะคะ ในการหมั่นกระทำความดีนะคะ อย่า อย่าคิดว่า เอ้ย ฉัน ฉันเพียรทำความดีอยู่เสมออะ แต่ทำไมอะยังต้องเจอมาร เจอคนคิดร้ายใส่ฉันอยู่เสมออะ อันนั้น อันนี้อยากจะบอกว่าเป็นบททดสอบของคุณเลยค่ะ ว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านมันได้ไหม เออ ก็คือเขา เขามีหน้าที่ในการที่จะดึงคุณลงมาค่ะ แต่คุณน่ะมีหน้าที่จะทำยังไงให้ตัวเองนั้นปลดปล่อยจากสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วดึงตัวเองให้ขึ้นไปสู่จุดที่สูงได้ค่ะ ก็คือการหมั่นเพียรกระทำความดีอยู่เสมอนะคะ ด้วยการสวดมนต์หรือทำในรูปแบบต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่จะเสริมสร้างพลังใจพลังบุญนะคะ ให้ ให้คุณนั้นเหมือนมีฐานบุญที่ใหญ่มากพอ แล้วคุณก็จะแบบว่ามีสติปัญญา มีความคิดอ่านในการที่จะทำยังไงให้ตัวเองนั้นเติบโตพัฒนาไปสู่จุดอีกขั้นหนึ่งที่เรียกว่าผ่านบททดสอบได้นะคะ อืม ก็ ขอให้รู้เท่าทันมีสตินะคะ อย่าได้เสียกำลังใจในการเสริมสร้างกระทำความดีนะคะ แล้วศัตรูหมู่มารนะคะ เห็นคุณหมั่นกระทำความดีนะคะ ก็จะรู้สึกได้ว่า อืม มัน มัน มันทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ เขาจะต้องพ่ายแพ้ไปเองค่ะ แล้วก็บางคนนะคะ ถ้าเขามีมโนสำนึกที่ดีใช่ไหมคะ เขาจะเกิดความละอายใจก็เป็นได้ค่ะ แล้วก็อาจจะแบบปรับเปลี่ยนตัวเองสมัยนะคะ แต่การที่คุณหมั่นเพียรกระทำความดีนะคะ ไม่เพียงจะก่อให้เกิดเป็นความสุขสงบทางจิตใจของคุณได้นะคะ ก็ยังอาจจะสามารถทำให้ศัตรูหรือคนที่คิดร้ายปองร้ายกับคุณนะคะ แปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ที่เกาะที่เกิดจากทัศนคติคิดดีคิดบวกหรือการกระทำคุณงามความดีทั้งหลายของคุณก็ได้เป็นได้นะคะ คุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจเขา ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ก็เป็นได้ค่ะ แล้วคุณอาจจะเป็นหนึ่งในแสงนำทางให้โลกนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ